นี่นี่นี่จำไข่เค็มได้เปล่าไข่เค็มที่ปุ๊กทำอ่ะ ตอนแรกอ่ะที่ดูในคลิปนะที่ทำตามเขาว่าเขาบอกว่าห้าวันไข่แดงมันก็จะเป็นแข็งแล้วแต่ปุ๊กเอามาลองแล้วตอนห้าวันอ่ะ ไม่ได้เรื่องการเหมือนไข่ เหมือนไข่ธรรมดาที่ต่อออกมาแล้วแต่อันเนี้ยปุ๊กใช้ไข่ไก่นะปุ๊กไม่ได้ใช้ไข่เป็ดแล้วปุ๊กหาไข่เป็ดไม่ได้ แล้วปุ๊กก็ไม่เคยทำด้วยไข่เค็มแล้ว คือลองมาแล้วห้าห้าวันแกะออกมามันยังเป็นไข่ เหมือนไข่ไก่ธรรมดาไม่ได้มีความ เปลี่ยนแปลงหรืออะไรเลยแต่ตอนเนี้ยณเวลาตั้งแต่วันที่ทำมาถึงวันนี้มันประมาณสัก สองสัปดาห์แล้วสองสัปดาห์แล้วปุ๊กก็ยังไม่ได้แกะเขามาดูอีกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมาแกะพร้อมกันเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยดื่มน้ำชาไปด้วยแล้วก็น้ำลายจะไหลตลอดเวลา แล้วก็ จะมาดูว่า มันจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงมาดูพร้อมกันนี่แหละว่าไข่เค็มจะสำเร็จไหมจะเป็นไข่เค็มหรือไม่เป็นไข่เค็ม ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ อันนี้อันนี้ดองด้วยวอดก้าวอดก้าแล้วก็ฝังเกลือไว้ หมกเกลือไว้อันนี้ด้วยวิสกี้ อ่ะ มาดูวิสกี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าวิสกี้วิสกี้บุ๊กทำก่อน เลือกมาหนึ่งลูกก่อนนะเผื่อมันยังไม่ได้ เอาลูกนี้ละกันเฮ้ย แต่มันมี feel หนักๆนะ มันมี feel หนักๆนะลองดูนะไอ้กลัวว่ะ <laughs> ลองดู ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยได้ได้ได้ ได้เว้ยได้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  ได้ได้ได้ ได้ ได้ <laughs> สำเร็จ เห็นไหมคะนี่ ลูกแข็งเลยลูกแข็ง อย่างนี้ต้องไว้อีกหน่อยไว้อีกหน่อยไว้อีกหน่อยให้มันแข็งกว่านี้หน่อยนึงยังนิ่มๆอยู่นิดนึงแต่ก็แข็งอยู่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  สำเร็จสำเร็จภารกิจสำเร็จ ดึง อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะแบบจะกินเป็นแบบว่าที่ใส่ส้มตำที่ใส่เป็นไข่ไข่ไข่เด็กเค็มดองเงี้ยก็กินได้เลยนะแต่ถ้าไม่กินเอาไปทอดเอาไปทอดก็ได้ เอาไปทอดก็ได้เนี่ยค่ะก็กลายเป็นไข่เค็มไข่ไข่เค็มดาวเออ เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไปเอาเอาไปทอดเอาไปทอดสำเร็จ <laughs> ดีใจดีใจดีใจ อันนี้คือที่ที่ที่ดองด้วย ด้วยวิสกี้นะคะด้วยวิสกี้เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง อ่ะ มาดูอันนี้มั่ง อันนี้ดองด้วยวอสก้า วอสก้าสำเร็จฉันดีใจฉันดีใจมาก อ่ะมาลองอัน อันนี้กันอันนี้กัน แล้วส่วนที่เหลือผมก็จะเอาไปต้ม เอาไปต้ม เอาไปต้ม แต่จะไว้อีกสักสองสามวันนะ ไว้สองสามวันให้มันแข็งกว่านี้อีกหน่อย มาดูที่วอดก้ากัน เฮ้ย แข็งกว่า โอ้ย อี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  อีอีอี สิจ้าเธอเห็นไหมจ้าว่ามันเป็นยังไง แข็งกว่าค่ะ สรุปว่า ดองด้วยวอสก้าแข็งกว่า แข็งกว่าลูกกลมสวยกว่านะคะ แข็งกว่าเลยรู้สึกได้เลยว่าแข็งกว่า อันเนี้ยต้มได้ละ ที่ดองด้วยวอดก้าบอกว่าต้มได้แล้ว เฮ้ยภารกิจครั้งนี้สำเร็จนะจ๊ะ ใครจะลองเอาไปทำบ้างก็ได้นะคะ ไข่ไก่ก็ทำไข่เค็มได้ แล้วปุ๊กไม่ได้ดองแบบน้ำเกลือนะคะ ปุ๊กดองปุ๊กใช้เกลือหมกเฉยๆ ปุ๊กใช้เกลือหมกเฉยๆแป๊บ นี่นะคะ ปุ๊กใช้หมกเกลือแบบนี้เฉยๆ ไม่ต้องยุ่งยากต้มอะไรนะคะ ใช้เกลือหมกเข้าไปแบบนี้เฉยๆเลย ดูสิ สวยเลย อันนี้วอดก้านะคะ อันนี้วิสกี้ ดูสีก็รู้เนาะ สีของวอดก้าเขาจะจะจะส้มกว่า จะส้มกว่านิดนึงเห็นไหมคะ จะส้มสวย สีที่ทำด้วยจาก เอ่อ วิสกี้ก็จะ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 จางลงมานิดนึง นี่ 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 เย้ ดีใจ นี่ค่ะ ต้มแล้ว ต้มแล้ว จริงๆว่าจะเก็บไว้อีก ตอนนี้มันประมาณสองสัปดาห์ สิบสี่ วัน อาจจะเก็บไว้สัก สิบห้า วัน แต่ปุ๊กเอามาทำเป็นไข่ดาวแล้วอะ เอามาทำเป็นไข่ดาวแล้วอะ อร่อยอะ อร่อยอะ มันเค็มแล้ว <laughs> มันเค็มแล้วจริงๆตักกินไปแล้วหน่อยหนึ่งอะ ตักลองชิมไปแล้วหน่อยหนึ่งไม่ได้ถ่าย ดูดิ อันนี้อาจจะเละๆไปหน่อยแล้วเมื่อกี้นี่ อันนี้ทำเป็นไข่ดาวแล้ว เป็นไข่ดาวแล้ว ดูดิ มันเป็นยางมะตูมข้างในไง คือมันยังไม่แข็งทั้งหมด ก็แล้วปุ๊กชิมแล้วอ่ะ ปุ๊กซ้อนกันอยู่สองใบ นี่นี่ อันนี้ยิ่งเป็นยางใหญ่เลย เห็นไหมคะ อือหือ แล้วมันมันมาก มันมันอร่อยมาก ไหนสิสิเจ้าหนู ขอดูหน่อยสิจ้า เห็นป่ะ ดูดิมันมันแบบแล้วมันก็เค็มกำลังดี ไข่แดงไม่เค็มมาก ไข่ขาวเค็ม เค็มนิดนึง เค็มนิดนึง แต่ข้างในอย่างเงี้ย ก็เฮ้ย ถ้าเกิดเราต้มมันประมาณนี้สิบสี่วันอ่ะ มันจะต้องเป็นยางมะตูมแน่เลย ปุ๊กก็เลยลองเอามาต้ม เก็บไว้ก่อนยังไม่ได้กินไว้กินตอน ตอนหิว <laughs> ตอนนี้ยังไม่หิว อันนี้ก็เลยลองเอามาต้มแล้วอันนี้ที่เป็นวอดก้านะคะ เพราะว่าเขาเขาจะแข็งกว่าที่ปุ๊กใส่วิสกี้ ปุ๊กก็เลยเอา วอดก้าปุ๊กทำไว้สิบลูก ปุ๊กทอดมาแล้วหนึ่งลูกก็เหลือเก้าลูก เก้าลูก แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด ตอนนี้เจ็ดลูกเหลือใน ใน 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 ในที่เก็บไว้อีกสามลูกยังไม่ได้ต้ม อันนี้ลองเอามาต้มก่อนหกลูก ทอดไปแล้วหนึ่งลูกอร่อยผ่านค่ะ เดี๋ยวรอลองต้มดูปุ๊กใช้เวลาในการต้มนะคะ นับจากเวลาที่น้ำเดือด เจ็ดนาที เจ็ดนาที เดี๋ยวลองมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง มาแล้ว เสร็จแล้ว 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 นี่ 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 เห็นไหมคะ เหมือนไข่ที่มีขาวๆติดด้วย มีแป้งขาวๆติดด้วย เพราะว่าเราใส่ น้ำส้มสายชูลงไป แล้วเวลาต้ม จริงๆเขาต้องใส่สารส้มก็ได้ แต่ปุ๊กไม่มีสารส้ม ปุ๊กก็ใช้น้ำส้มสายชูแทน เขาก็จะเป็นขาวๆนวลๆอย่างนี้เหมือนไข่เค็ม มาบอกดูกันว่าเป็นยังไง มาบอกดูกันว่าเป็นยังไง
Tycker du att man borde ha gjort som Norge, att man inför ett besöksförbud på de här äldreboendena?
นี่ยังร้อนอยู่เลยนะ เพราะว่า โอ๊ย นิ่มวะ เจ็ดนาที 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 ต้องอีกหน่อยไหมอะ เพราะว่าไข่ ไข่ขาวมันยังนิ่มอยู่นะ มันยังไม่ หรือว่ามันต้องรอให้เย็นก่อนนะ มันยังไม่เย็นป่ะ ไข่ขาวมันก็เลยนิ่มอยู่ เอ๊ะ แต่ผมว่าอย่างนี้มันก็น่าจะอร่อยแล้วนะ นี่ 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 ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อืม อร่อยอะ นี่ อันนี้คือไข่เค็มต้มเจ็ดนาทีนะคะ ต้มเจ็ดนาที เดี๋ยวพอให้เย็นแล้วมันก็น่าจะ แต่บอกว่ามันสุกได้ที่แล้วแหละดูสิ มันสุกได้ที่แล้ว แต่ด้วยความที่เขายังร้อนอยู่ใช่ปะคะ ไข่ขาวเขาก็ยังไม่แข็งเห็นไหมคะ ไข่ขาวเขาก็ยังไม่แข็งเพราะว่าเขา เขา เขาร้อนอยู่ แต่พอเย็นแล้ว ไข่ขาวก็น่าจะแข็งอยู่ ปุ๊กว่าได้แล้วแหละ สวยงาม เห็นไหมยังเป็นแบบตานีหน่อยๆ ไม่งั้นถ้ามันนานกว่านี้มันก็จะ จะแข็งใช่ปะ ชิมดีกว่า ชิมที่ไปทอดเป็นไข่ไปแล้วอร่อยมาดูที่เป็น อันนี้มั่งสิ ลองสีขาวก่อน อืม เค็มติดปลายลิ้นเค็มหน่อยๆเค็มไม่เค็มไม่เค็มปี๋อะ ไข่แดง เลิศ เลิศ ทำกินได้อย่างนี้เลยอืม อืม อันนี้กินอย่างนี้ได้เลยกินกับข้าว เค็มนิดๆเหมือนแบบ ไข่กินตอนเช้าที่เราทำไข่ต้มกินแล้วเราไม่ต้องโรยเกลือแล้วค่ะอันนี้มันสำเร็จละแต่อันนั้นจะเก็บไว้ให้นานอีกหน่อยก็น่าจะเป็น feel ไข่เค็มมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็น feel ไข่เค็มแล้วแบบเหมือนไข่ปรุงรสแล้วอะ อืม ไม่เค็มมากแต่มัน อร่อยชนะเลิศ อืม อืม bye อืม enjoy ใครกินไข่เค็มได้อย่างนี้วะอืม